ผู้หญิง ต้องจัดการเรื่องเงินได้ และต้องดูแลเรื่องเงินเป็น ห้ามขึ้นเสียง ห้ามเสียงดัง
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่เราขอเหมือนกันเลยรู้ป่ะ
คุยกันไม่ได้ให้เงียบก่อน แล้วเราค่อยไปคุยกันตอนแบบดริงก์การแบบว่าดูแลชีวิตคู่แล้วก็ได้ออกกำลังกายตอนกลางคืนเหมือนกันนะ
ชอบตรงนี้
มิ้นค่ะ
พลอยค่ะ
อ๋อค่ะ
ได้เวลาของ Soft Serve
เสิร์ฟทุกเรื่องกันแบบซอฟ
วันนี้นอกจากจะอยู่กับเราสองสาวสวยพลอยและมิ้นแล้วเนี่ยนะคะ ยังมีสาวที่สวยกว่าอยู่ตรงนี้กับเราด้วยค่ะ ต้อนรับ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
พี่อ๋อณัฐนิชาค่ะ เจ้าของแบรนด์
ค่ะ
โคโคโรโตเกียวค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการ
สวัสดี
สวัสดี
อีกครั้งนะ
ค่
ครั้งค่
คะพี่อ๋อ
ะ
ะ สวัสดีค่ะ
สวยมาก แล้วต้องบอกเลยว่าเก่งมากวันนี้เนี่ยพี่อ๋อจะมีทั้งพลังบวก มีทั้ง mindset แนวคิดดีๆมาฝากทุกคนอย่างแน่นอนเลยนะคะ คือนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ทายเล่นๆว่าพี่อ๋ออายุเท่าไหร่ น้องมิ้
โอ้ย
นถ้าเกิดไม่รู้จักมาก่อน เธอคนนี้น่าจะอายุประมาณเท่าไหร่ได้
ขออนุญาตค่ะ 33
ยังใจชื้นอยู่ยังใจชื้น
แก่ไปหรือเปล่า
<laughs> ยังได้อยู่ยังได้อยู่ใจชื้น
หนูกลัวหนูจะกะเยอะไปด้วยซ้ำ
ใจชื้นใจชื้นอยู่ค่ะ
คือยังดูแบบว่ายังดูเด็กอยู่เลยอะ
ใช่
หุ่นก็ดีขนาดนี้
ถ้าเป็นไปได้พี่อยากลงก้มไปกราบนะคะ
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้อวยจริงๆนะทุกคนเพราะว่าเราอยู่ใกล้พี่อ๋อคือเราเห็นได้ถึงความสดใสแล้วก็แบบความ younger อะแล้วคือสัมผัสได้ถึงแบบพลังบวกจริงๆ
ใช่
คือหลายบทบาทมากในคนคนเดียวเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยก็คือโคโคโรโตเกียวแล้วก็เป็น
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ภรรยาของสามี
ที่น่ารักมาก
ที่น่ารักหรือเปล่าแล้วก็เป็นคุณแม่ของลูกๆถึง3 คน
โอ้โห super mom มาก
สามหนุ่ม
3 หนุ่มด้วยนะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นวันนี้อย่างที่เห็นว่าเราสองคนนั่งปิดทางเข้าออกเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ถ้าพี่อ๋อไม่คลายเคล็ดลับทุกอย่างในชีวิตออกมาเนี่ยเราไม่ให้กลับบ้านค่ะ
ใช่
เริ่มกันที่เคล็ดลับแรกก่อน รู้นะคะว่าทุกคนอยากรู้เนี่ยตอนนี้แอบจ้องกันอยู่ หุ่นดีขนาดนี้ ทั้งที่มีลูกแล้ว3คนมีวิธีดูแลตัวเองยังไงคะเนี่ย
นั่นน่ะสิอยากรู้ด้วยคนค่ะ
เอาจริงๆนะคะ จริงๆเลยคือแบบว่าลองมาทุกวิธีแล้ว ไม่ว่าจะแบบออกกำลังกายนู่นนั่นนี่นี่ทั้งออกกำลังกายหนัก สุดท้ายเนี่ยเราได้ พอออกกำลังกายหนักเรากินเยอะไงก็ได้ตัวบึกๆมาแทน ปรากฏว่าเราทำผิดมันต้องดูแลตั้งแต่อาหาร
ค่ะ อ๋อ
ใช่ฉะนั้นเนี่ยสำคัญที่สุดคือดูแลตั้งแต่อาหารเลยค่ะ เลือกที่จะทาน ไม่อด เพราะว่ายิ่งอดก็คือยิ่งแบบหิวหนักกว่าเดิม ยกเว้นว่าเราจะทำแบบ IF อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เลือกว่าจะทานอะไรถูกไหมคะ
ใช่ถูกต้อง
และทานอะไรคะ
แต่ว่าเราไม่ใช่ทานจานใหญ่ๆนะคะ
อ๋อ
มันก็จะไม่รอด
ทานอะไรจะได้ไปทานตามบ้างเราเลื่อกยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อย
นี เอาจริงๆนะ คือชอบแบบชอบกินขนม เพราะเราชอบกินขนมปุ๊บอ่ะหลายคนจะงง
อึ้งเลย
พี่อ๋อชอบกินขนมหวาน ขนมเค้กกินแบบกินขนมเค้กกินขนมทำไมตัวเล็กลงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คือเราเลือกว่าสมมุติว่าวันนี้เราตั้งใจจะทานเค้กในมื้อนี้อ่ะเราก็ปรับเลยเป็นมื้อกลางวัน
ค่ะ
ฉะนั้นกลางวันเราก็ไม่ทานข้าว
อ๋อ
คือแบบให้มันเป็นมื้อหนึ่งเลยไม่ใช่เป็นของว่าง ประมาณนี้
คือถ้าเราเลือกจะกินของหวานเราก็ต้องยอมเสียสละไม่กินของคาวไม่กินอะไรที่หนักๆ
ถูกต้อง ใช่ก็จะสลับกันไปแล้วถ้าสมมติว่ามื้อเช้าเรากินแบบเป็นโปรตีนเรียบร้อยกินเป็นโกโก้อะไรเงี้ยกลางวันเราก็กินเป็นแบบผัดผัก
อืม
ตอนเย็นเราก็อยากกินเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยก็กินไปแต่คือทานครบทุกมื้อเพราะว่าเราเป็นแม่คนไง
ค่ะ
พอเราไม่ทานปุ๊บอะเด็กๆก็จะมีความรู้สึกว่ามันเคยผ่านช่วงที่แบบว่าแม่ไม่เห็นทานเลยทำไมลูกต้องทานลูกก็อยากดูแลตัวเองเหมือนแม่เดี๋ยวก่อนนะเราก็ต้องเลยตั้งสติแล้วก็คิดใหม่
อ๋อ
ค่ะ
ว่าเฮ้ยเราจะเดินทางในชีวิตในแบบนี้ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกอย่างคือลูกมองอยู่
เหมือนเราเป็นต้นแบบ
ถูกต้องฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องแบบ
อืม
จากอีกแบบหนึ่งก็ปรับมาเป็นอีกแบบหนึ่งละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กินเสร็จแล้วออกกำลังกายยังไงต่อคะทีนี้
ออกกำลังกายเนี่ยที่จริงเนี่ยเราก็อารมณ์ผู้หญิงอะเนาะเราก็แบบช้อปปิ้งมา
<laughs>
ค่ะ
เอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายสามีก็บอกว่าเธอมันคือราวตากผ้าแล้วนะ <laughs> มันคือราวตากผ้าแล้วนะเธออะไรอย่างเงี้ยเมื่อไหร่เธอจะไปออกอะไรเงี้ยคือแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายคือการถ่ายรูปค่ะจริงๆจริงๆจริงๆคืออย่างน้อยเนี่ยเราก็จะได้ขึ้นไปแบบปั่นสักหน่อยเดินสักหน่อยอย่างน้อยกว่าจะถ่ายรูปเสร็จก็30 นาที
แน่นแล้ว อ๋อ เหมือนสาวๆหลายคน ก็เบิร์นไปแล้วนิดนึง
ก็ไปเรียบร้อยละ
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ย อาทิตย์หนึ่งก็สักครั้งหนึ่งค่ะ
อืม ก็ถือว่าไม่ได้หักโหม
ไม่หักโหม
คือแบบสบายๆ
ใช่เหมือนแบบ กระตุ้น ร่างกายกระตุ้นหัวใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
คือแบบไม่ใช่วิธีการที่ซีเรียสเลยคือจะเห็นได้ว่าพี่ต่อแบบ
อืม
ไม่
กินก็คือแบบสบายๆออกกำลังกายก็แบบไม่ได้เคร่งขนาดนั้นด้วย
ใช่ ไม่เราเคยผ่านณจุดนั้นมาแล้ว
ค่ะ
แล้ว มันดูว่า มันไม่ใช่ทิศทางที่ไปถึงเป้าหมายของเราได้คือถ้าเราทำไปเนี่ยแล้วมันไม่มีความสุขเราจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันล้าแต่ว่าหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยแล้วเราจะสร้างความสุขให้ตนเองได้ยังไงจะบอกว่าหลายๆคนชอบมองว่าพี่อ๋อ
อืม
perfect จังเลยคือครบสามีดูแลสามีได้ดูแลลูกได้ มีธุรกิจ ดูแลตัวเองได้
ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบหมด
ดูแล ใช่แต่เราจะบอกว่า คนเราไม่มีความ perfect ในตนเองพอเข้าใจไหม
นึกออก
เราต้องคิดว่าเราทำไป แบบ สามารถทำได้และสามารถทำได้ถึงที่สุดแล้วเราก็มีความสุขในการเดินของมัน
อืม
ทุกวันคือการแก้ไขในทุกวันนี้เนี่ย ก่อนแต่งงานพี่อ๋อกับพี่เชก็จะแบบว่า เราไม่ได้แบบว่าดีที่สุดเนาะอะไรเงี้ยแต่ว่าเราจะแก้ไขไปพร้อมๆกันไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องการใช้ชีวิตคู่หรือแม้กระทั่งการเลี้ยงลูก
ค่ะ
จะถ้ามาถามว่าฉันคือกูรูไหมไม่แต่เรา ยอมรับในสิ่งที่มันผิดพลาดแล้ว
แล้วก็ทำให้ดีที่สุด
ใช่แก้ไขถ้าเราไปโฟกัสว่าเฮ้ยเราจะต้องเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้คือดีที่สุดมันไม่ได้ไง
ชีวิตเรามันต้องมีปัญหาแล้วชีวิตคู่เรามันมีปัญหาอะไรยังไงบ้างไหมเพราะเราทำธุรกิจด้วยกันด้วย
อู
เราดีลกับมั้นยังไงลองบอกเป็นแนวคิดให้กับทุกคนหน่อยค่ะ
ดิวกับสามียังไงใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่
ก็จะบอกว่าห้ามขึ้นเสียงห้ามเสียงดัง
อันนี้เป็นสิ่งที่เราขอเหมือนกันเลยรู้ป่ะ
ห้ามขึ้นเสียงห้ามเสียงดังเราจะคุยกันแบบ
อ๋อ
ถ้าเรางอนกันหรือคุยกันไม่ได้ให้เงียบก่อนแล้วเราค่อยไปคุยกันตอนแบบดริง
ไม่ใช้อารมณ์
ไม่ใช้อารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
เคยมีจุดแบบปะทะกันไหมแบบปะทะคารมกันแรงๆแล้วก็เป็นบทเรียนให้กับเราว่าเฮ้ยเราจะไม่ทำอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีค่ะมีในชีวิตคู่ทุกคนต้องมีอยู่แล้ว สามีก็จะเป็นคนแบบชอบเสียงดังไงช่วงใหม่ๆเขาก็จะเสียงดังเอะอะก็เสียงดังง่ายเราก็ว้ายเข้าไปเลย <laughs> แล้ว
สู้ สู้กลับสู้กลับ
คำเดียวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเขาก็จะอึ้งเพราะว่าเราไม่เคยเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วก็งอนทำไมต้องเสียงดังกับพี่อ่ะเอา <laughs> แล้วที่ผ่านมาเธอไม่เสียงดังใส่ฉันหรออะไรอย่างเงี้ยก็เกิดการพูดคุยสิ่งไหนที่มองว่าเฮ้ยสิ่งนี้ เรารู้สึกว่าคุณมาบั่นทอนลดคุณค่าของฉันลง เราต้องบอกเขาตามตรง
เราพูดตรงๆเลย
ใช่แต่ว่าเราจะบอกในความซอฟต์
ก็ต้องมีศิลปะนิดนึง
โอ้ใช่ที่จริงแล้วศิลปะ
ศิลปะอีกแล้ว
ศิลปะอีกแล้ว
ในการพูดตั้งแต่สามียันลูก <laughs> ถูกต้องค่ะ
หลากหลายบทบาทของพี่อ๋อที่เราฟังมาก็คือเป็นคุณแม่เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นภรรยาเราให้เวลาตัวเองยังไงบ้างคะมีเวลาเหลือให้ตัวเองบ้างไหมในแต่ละวันเพราะว่าดูเป็นคนที่ alert กับการทำทุกอย่างแล้วก็ทุกบทบาทเลย
ที่จริงเนี่ยเราดูแลตนเองทุกวันนะดูแลตนเองโดยที่เราไม่รู้ตัวคืออารมณ์ละหนึ่งความสุขอารมณ์
ใช่
ค่ะ
มันส่งผล ที่บอกว่ามันเป็นเรื่องหลักนะในการใช้ชีวิตเลยมันส่งผลให้เรา มีความคือมันมีความสุขสนุกออกมาสู่ใบหน้ามีความอ่อนเยาว์หลายๆคนจะบอกว่าเป็นแบบนี้
ตอนนี้สัมผัสอยู่เนี่ยเนาะสัมผัสกับพี่อ๋ออยู่นะ
ใช่ หลายๆคนจะบอกว่ามาเป็นแบบนี้
ค่ะ
พอเรื่องการทาน การทานตั้งแต่ทั้งวันเนี่ยเราก็ดูแลตัวเองอยู่แล้ว เราก็ดูแลตั้งแต่ตอนเช้าจนถึงตอนนอนนั่นก็คือการทาน
ค่ะ
การวิ่งเล่นกับลูก เราก็ได้ออกกำลังกาย
Activity เคลื่อนไหวร่างกาย
การแบบว่าดูแลชีวิตคู่แล้วก็ได้ออกกำลังกายตอนกลางคืนเหมือนกันนะ
ชอบตรงนี้ชอบตรงนี้แหละ
ใช่ไหมมันที่จริงเราถามว่าเราดูแลตนเองไหมถ้าเรามองว่าเราดูแลตนเองเราก็ดูแลตนเองนะตื่นมาเราบอกว่าฉันสวยอย่างเงี้ยฉันก็สวยละตั้งแต่เช้าอะไรอย่างเงี้ย
คือมองบวกตั้งแต่แรกตั้งแต่เริ่มต้นของวันเลย
ใช่มันเป็นสิ่งสำคัญในการใช้ชีวิตค่ะมันเป็น energy ในการเดินทางในแต่ละวันของเราถ้าเราบอกว่า ดูแลลูกเหนื่อยจังเลยลูก3คนอะไรอย่างเงี้ย
พลังลบมาหาแล้ว
มาละจริงๆ
ทีนี้พอเราต้องรับบทบาทหลายทางทั้งทางด้านธุรกิจทางด้านดูแลคุณสามีแล้วก็ดูแลลูกๆอะค่ะเชื่อว่ามันจะต้องมีช่วงที่ปัญหาทุกอย่างมันเข้ามาพร้อมๆกันเรามีวิธีจัดการยังไงจัดลำดับชีวิตยังไงคะ
เรียงลำดับค่ะอะไรสำคัญต้องจัดการอันนั้นเรื่องนั้นก่อนอย่างพี่อ๋อเนี่ยครอบครัวสำคัญ เรื่องงานเนี่ยบางเรื่องงานแต่ก่อนเนี่ยเราจะบอกว่าเรื่องเงินสำคัญในชีวิตโอเคเงินมันเป็นแบบหัวข้อใหญ่ หัวข้อที่คุมเขาเรียกว่าเป็น umbrella ที่คุม
<laughs> เป็นจุดมุ่งหมายตั้งแต่ตอนแต่งงาน <laughs>
เป็นคลุมครอบครัวไว้แต่ว่าหัวใจสำคัญอะหัวใจสำคัญที่เป็นแกนกลางอะคือครอบครัว
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเวลาถ้ามันมีปัญหาอะไรเนี่ยพี่อ๋อจะเลือกครอบครัวก่อนแก้ไขปัญหาที่ครอบครัวก่อน ลูกๆก่อน สามีก่อนตัวเราก่อน ทุกอย่างพี่อ๋อว่ามันไม่มีความสมบูรณ์แบบ ทุกคนจะต้องเจอความขรุขระในชีวิตแต่ว่ามองความขรุขระนั่นน่ะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแหล่งบันเทิงใจ
ค่ะ
<laughs> เป็นแหล่งแบบกระตุ้นใจ
No pain no gain เนาะ
เราก็ เลือกที่จะ ล้มจะเจ็บให้น้อยที่สุดพอถ้าเจ็บน้อยแล้วไม่จำเหยียบมันเลยค่ะเหยียบให้มันแบบเลือดซิบๆแล้วก็จำว่าเราอย่าไปทำแบบนั้นอีกอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้สาวๆหลายคนอันนี้เราเน้นถึงสาวๆแล้วกันนะคะคือยุคนี้แบบเศรษฐกิจใช่ไหมเรื่องของการเงินก็ไม่เข้าใครออกใครได้รับพลังบวกจากพี่อ๋อไปเต็มๆแล้วบางคนบอกเอ๊ะฉันอยากจะทำธุรกิจบ้างจังเลยในยุคนี้แบบอาชีพเดียวไม่ได้แล้วพี่อ๋อแนะนำยังไงให้สาวๆดีแบบกำลังมองธุรกิจที่มั่นคงให้กับตัวเองตอนนี้
ค่ะ ค่ะ ถ้าหลายๆท่านอยากมีธุรกิจที่1 2 3 4อย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่ดีค่ะสำคัญที่สุดเนี่ยของการที่แบบว่าจะลงมือไปถึงเนี่ยห้ามกลัว สิ่งแรกคือห้ามกลัวลองน้อยๆลองแบบไม่เจ็บเยอะก่อนลองแบบให้รู้ว่าเราสามารถทำได้ แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือว่าการลงมือทำค่ะพี่อ๋อมักจะพูดเสมอว่า พูดได้ แชร์เรื่องราวที่ผ่านมาได้แต่สอนไม่ได้เพราะว่าการเรียนรู้ในแต่ละขั้นตอนทุกอย่างของการทำงานเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขเสมอเพื่อที่จะเอาให้มันเหมาะสมกับธุรกิจของตนเองมันไม่มีกฎตายตัวว่าทำแบบนี้จะ
ค่ะ
success จะบอกว่าถ้าย้อนกลับไปเนี่ยของพี่อ๋อเนี่ยพี่อ๋อจะเล่าให้ฟังก็คือว่า พ่อพี่อ๋อเสียตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่7 ขวบเราเจอสถานการณ์ที่บอกว่าคุณแม่ เป็นแม่บ้านเฉยๆทำงานข้างนอกไม่เป็น แล้วก็ดูแลเรื่องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บัญชีต่างๆเนี่ยยัง มีความรู้ไม่มากพอ
ค่ะ
พอเราเห็นประสบการณ์ต่างๆในชีวิตเราแล้วเนี่ย พี่อ๋อเลยมีความรู้สึกว่า ผู้หญิง ต้องจัดการเรื่องเงินได้ และต้องดูแลเรื่องเงินเป็น นะคะเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยมันไม่มีความมั่นคงอะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอย่างนี้ละกัน คือเราไม่สามารถที่แบบ
ถึงแม้ว่าเราจะมีสามีก็ตาม
ใช่เราไม่สามารถที่จะแบบว่า ไปพึ่งพาเขาได้ตลอดชีวิตประมาณนี้
นี่นะคะนี่วันนี้เชื่อได้ว่าทุกคนได้รับแบบพลังบวกไปเต็มๆเลยแล้วก็สำหรับพลอยเองเนี่ยฟังพี่อ๋อเลยพลอยขอสรุปคำเดียวเลยในชีวิตพี่อ๋อเลยเป็นกุญแจแห่งความสำเร็จเลยก็คือไม่ว่าจะทำอะไรมีความสุขมีความสุขแม้กระทั่งเวลาที่ตัวเองเจอปัญหา
ถ้าคุณท้อนะคะให้คิดถึงวันที่คุณมีความสุข หรือสิ่งที่แบบว่า กระตุ้นให้เราไปยังเป้าหมายได้อย่างหลายๆคนเนี่ยแต่ก่อนอาจจะคิดถึงแม่ พอเราคิดถึงแม่ปุ๊บเนี่ย เราจะแบบ
พลังมา
พลังมาเลย สิ่งไหนก็ได้ที่เป็นแบบจุดหลักเสาหลักที่ทำให้เราแบบว่าตั้งสติได้อะเราจะเดินทางไปได้เอง อย่างทุกวันนี้ก็แม่ลูกครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมีพลังใหญ่เลยค่ะ จริงๆบางทีทะเลาะกับสามีด้วยนะทะเลาะกับสามีเห็นหน้าลูกทุกอย่างจบเหมือนกัน
ทั้งสองฝ่าย
แต่ว่าใดๆก็คือเขาก็รู้จักแก้ไขตนเองด้วยไง มันต้องอยู่เขาเรียกว่าอะไรมันก็ต้องอยู่ ด้วยกันหลายๆอย่างหลายๆฝ่าย
แล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่อ๋อมากเลยที่ให้เกียรติ Soft Serve มาพูดคุยกับเราคือสนุกด้วยแล้วก็ได้สาระด้วยขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะพี่อ๋อมีอะไรมาฝากด้วย
นั่น
คือโคโคโรโตเกียว
ก็ทำแบรนด์นี้ก็ต้องนำ
ใช่
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่อ๋อ
สาวๆก็ใช้ได้นะคะ
บอกว่าเรานี่นอกจากจะได้คุยกับพี่อ๋อได้รับพลังบวกแล้ว
ยังได้รับของด้วย
และนี่ก็คือทั้งหมดของ Soft Serve ของพวกเราในสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์หน้าจะมีประเด็นอะไรมาฝากกันอีกต้องรอติดตามวันนี้เรา3คนค่ะน้องมิ้นพี่พลอยและพี่อ๋อขอลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ